ใช่ ไปไหน ฮะ อะไรนะ ไปขอจานพระ โน
ไหนห้องครัวอยู่ตรงไหน
ตายแล้ว ทำไมถึงไปขอจานพระล่ะ
ก็จานไม่พอกัน
แล้วพากันกินยังไง กินจานด้วยบ่
ไม่ จานเอามาแค่นั้นเอง เดี๋ยวเดินหาครัวก่อน ครัวอยู่นู่น ครัวอยู่นู่น
ครัวเขาปิดหรือเปล่า
ไม่ปิดหรอก
พากันกินยังไง จานไม่พอกัน
จานไม่ครบตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้
ใส่ถุงอะ เอาถุงมาก็ใส่กิน
พอนี่เทวัดได้ป่ะ
เทแล้ว
ตอนเย็นนะ
ครับ
ดีแล้ว ดีแล้ว ตรงนั้นพอยังนี่ เนี่ย ยังไม่พอแล้วมั้ง เออ ไม่ได้ล็อกเลย
โอ้ ทำไมคนมาบริจาคโลงเยอะแท้
ยังไม่ได้บอกพระเลย
ตาย ไม่มี ไม่มี ไม่มีจาน ไม่มี
ไม่มีเลย นี่ นี่อยู่ข้างใน
ล็อก
มีไหม
โอ้ นี่ นี่ มีอยู่
ล็อก
โอ้ ล็อก
นี่ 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 เอานี่ไปแทนพี่
โอ้ย ล็อกหมด ล็อก
ล็อก ใส่ถุงกินเลยปะ
ใส่ถุงกินเหมือนเดิมเลยนะ
ยากอะไร นี่ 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 อยู่ในนี่ นี่ นี่มีไหม
ขยะ
นี่ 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 พี่ นี่ เอาโฟมไปใส่กินไหม
ประตูเปิดได้
โอ้ ยับเลย
ประตูเปิดได้
ไม่ได้แล้ว
เปิดได้อยู่
ไม่ได้ ล็อกไงวะ นู่น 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 จานนู่น พี่ นู่น ไปยืมตรงกุฏิก่อนมั้ง เนาะ นั่นดิจานนั่นยืมพระก่อน ได้กินข้าว ไก่ย่าง ฮะ ไม่เดินหายืมจานพระ บอกพระยัง ฮะ
หลวงพี่ผมยืมจานก่อนเด้อหลวงพี่
โอ้ตายตาย
เมื่อกี้เข้าไปข้างในเปิดไม่ได้เปิดล็อกหมด
โอ้นี่เด้ถ้วยจานที่ตั้งแต่พุทธอยู่นี่หลาย
ไหน
เนี่ยตั้งพุทธอ่ะ
โอ้นี่
ไหน โอ้ นี่ ครับครับ
ครับสวัสดีครับ มาหาจาน
จานไม่พอ
กินข้าวจานไม่พอกัน
นี่เอากระมังแทน
เมื่อวานผมก็เดินหาแถวนี้แหละ
นี่ โอ้ตายเลย
อยู่ตรงนั้นก็มีด้วยตลอด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กินข้าวแล้วบ่
กำลังกินครับกำลังกิน
แซ่บบ่
กำลังหาไก่ย่างให้ครับทีมงานกิน
ครับ อู้ กับข้าว
แกะหมดเลยกาขโมยของ
อีกาขโมยไข่
ใส่หมดไหมนี่
ไม่หมดไม่หมดแบ่งสองส่วนสอง
ทางนู้นได้อะไรกินเจียว
เทนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยเทน้ำลง
เกาเหลาไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ต้มตำ
อาหารหลักเลยเนาะ ส้มตำเนี่ยอาหาร
อันนี้เอาอะไรเอาใส่กับข้าว
ข้าวใส่กับข้าวพระตอนเช้าทุกวันเลย ใครที่นอนเฝ้าได้กินอร่อยเลย
วอ
ครับ พระเอามาให้ด้วย หนูมีแต่ต้มเซ็บนะ
เอา ลุยกันต่อครับ พักกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูทีมงานนะครับโอ้ แจ๋วเลยสะอาดมาก แบบนี้สุดยอดเลยครับ ไม้ปูไปไหนนอน อ้าว โอ้หายไปไหนวะ นี่ก็ไม่อยู่ ไปนั่งรถกับใครหรือเปล่า โอ้นู่นยืนอยู่นู่น ตักไม่ได้หยุดเลยครับจานชาย เห็นไหมทุกคน พอมันเจอแสงแดดมาตัดปุ๊บ มันจะเห็นควันครับ แต่ถ้าไม่เจอแสงแดดตัดอ่ะ มันจะไม่มีควันเลย นี่ไหนเป็นไหน <coughs> เดี๋ยวเสร็จงานนี้จะย้ายเข้าร้าน ทำไดชาร์จนะครับ ไดมันไม่ชาร์จ แอร์มันก็เลยไม่เย็นครับ สาเหตุที่ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไม่เย็นคือแบตเตอรี่หมดครับ ไดไม่ชาร์จนั่นเอง ช่างเขาถอดไปเช็ครอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าถอดไปเช็ค ไม่ได้ลองครับ เช็คเสร็จบอกว่าชาร์จแล้วก็เอามาใส่ ทีนี้ มันก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายไฟขาดจุดไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเสร็จนี่ผมจะย้ายเข้าร้านเลยให้เขาไล่ดูเลยว่ามันมีสายตรงไหนขาดบ้างไหม อาจจะโดนหนูกัดนะครับ เพราะว่ารถจอดน้อยนานครับ นี่ เห็นอย่างนี้ก็ตักวันละ100กว่าเที่ยวเด้อ นี่ ไป ลุยกันต่อครับ ไปเดี๋ยวผมไปดูหน้างานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม